สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดี
ครับ
ค่ะ
ครับ นี่นะครับ
ครับผม
เมื่อนี้เป็นจังไดเนาะครับฝันดีบ่เนาะในช่วงสุดท้ายนี่พ่อสิเว้าให้ฟังได้บ่ครับ
ได้ครับ ไอ้เลขที่ฝันได้มันสิเป็นสามห้าศูนย์ ครับ
อ๋อ
อืม
เลขฝันได้นี่คือจะเป็นสามห้าศูนย์
ครับ เลยมัน เบิ่งรถปู่ เอ้า คือตรงกันแท้เนาะ สามห้าศูนย์
อ๋อสามห้าศูนย์เป็นเป็นในรถมอเตอร์ไซค์นี่บ่ครับ
ครับ แม่นครับ
อ๋อ
รถปู่นี่ล่ะคันใหม่ <laughs> ตั๊กแตน
เป็นรถปูเนาะ
<laughs>
อ๋อตั๊กแตนปู
ครับ ตั๊กแตนปู่ ก็เลยซื้อไว้แล้วก็เก้าสาม
อ๋อแล้วก็เก้าสาม
ครับ ที่ซื้อไว้
เก้าสามนี่คือคือเลขอีหยังเนาะนี่ครับเก้าสาม
เลขไอ้ที่ผมบอก บอกเริ่มแรกเลย รถที่ปู่มาหา
อ๋อ
รถปู่มาหาเป็นตัวกลับ
รถปูมาหาเป็นตัวกลับนะครับเนาะ
แม่นครับ เราขึ้นไปหาปู่เมื่อกี้ปู่ก็ว่าไอ้หยังเกาะ อันขึ้นหน้ามัน ที่ว่าลงท้ายเก้าสามนะ
อ๋อ อ๋อ
ที่ปู่เว้าเมื่อกี้
ขึ้นไปหาปูปู
โอ้หกค่ะ เป็นหก
หกเก้าสามเออ
จ้ะเป็นหกเก้าสาม
หกเก้าสามนะครับเนาะ
ครับท่านบอกเมื่อกี้นี้
เก้าสามหก
เก้าสามหก
ละกลับเอา
ปูบอกเก้าสามหกนะครับเนาะอ๋อ
ครับ
ตรงคีรีเนาะปูบอกเนาะ
<laughs> ใกล้เคียงกับเลขผมพอดี
ให้ระวังหกนะครับเนาะ อ๋อมันก็ใกล้ใกล้เคียงกันพอดีนะครับ
ครับ เลขผมบ่หลายมีส่ำนี้แหละ แล้วก็มีแปดสี่อันหนึ่ง
อืม แล้วก็มีแปดสี่นะครับเนาะ
ที่ผมซื้อ ครับ ที่ปู่เว้าไว้แหละ มีแปดสี่
ครับ
แปดสี่เป็นตรงกับบ้านแม่สมพรพร้อม ตรงกับยอดเงินกฐินพร้อม
อ๋อ แปดสี่นี่ไปตรงกับไอ้เรียกบ้านแม่สมพรเนาะ
ครับ แล้วก็ตรงกับยอด ยอดเงินที่ผมมาถวายมื้อนั้น
อ๋อตรงกับยอดเงินอีก
ครับ สองหมื่นสามพันแปดสิบสี่บาท
อ๋อสองหมื่นสามพันแปดสิบสี่บาท
แม่นครับ ยังบ่ถิ่มคือเก่า
อ๋อนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นแนวทางนะครับ
ครับผม
แต่คือฝันดีป่ะเนาะครับเมื่อคืนนี่พ่อสิเว้าให้ฟังบ่ได้บ่ครับ
ก็ฝันดีครับ ฝันว่าไปซื้อหมูมานี่แหละ มันได้สามโล เพิ่นเลยคิดสามร้อยห้าสิบบาท เอ้า มันคือบ่เป็นตัวเลขจักเที่ย
อืม
คือมีตัวเลขมาบัดนี้
อืม
เล่นมาก
อ๋อ
<laughs> มันตรงกันพร้อมก็เลยไปซื้อไว้
อ๋อคือว่าไปไปซื้อหมู
ครับ
อ๋อซื้อหมูสามโล
ซื้อหมู ครับ เพิ่นเลยคิดให้สามร้อยห้าสิบ
อืม
อืมเป็นได้คิดให้สามร้อยห้าสิบนะครับเนาะ
ครับ บึดเดียวก็ตื่นเลยบัดนี้ก็ฝันดีเดะ มันเป็น เป็นเกี่ยวกับฝันดี
อ๋อไปเจอกับฝันดีนะครับเนาะ
ครับ มันสิได้ซื้อหมูมาให้ปู่อีกอยู่บ่
อ๋อมันปูแล้วว่าโอ้อยากกินหมูเด้เพิ่นว่าเนาะ
กินลาบหมูได้หด
มันสิอยากกินลาบหมู
<laughs> กินงัวหลายแล้ว
อ่า
เออ
<laughs> กินงัวหลายแล้ว
เนาะ
เลยกินหมูลองเบิ่ง
อืม กินหมูกินหมูเบิ่งคือสิอิหยังก็สิหมูหมูเด้เนาะ
แม่นครับ มันจะได้หมูหมูซุอย่าง
อืมนะครับ
นี่ก็เป็นแนวทางของมื้อนี้ล่ะ
เป็นแนวทางของ
จ้า
โค้งสุดท้ายแล้ว
มื้อนี้นะโค้งสุดท้ายแล้วเนาะ
<laughs> ครับผม ตัวเลขบ่มีหลายดอก มีส่ำนี้แหละ ไปสับกันเอา
อ๋อไปซับกันเอานะครับเนาะ
ครับ เป็นสามห้าห้าสาม ห้าศูนย์ศูนย์ห้าจั่งซี้
อ๋อก็ซับกันเอาสามห้าห้าสามห้าศูนย์ศูนย์ห้านะครับเนาะ
แม่นครับ
อืม
คันออกกว่านี้ก็สิจังอยู่ดอก
ครับ
<laughs> สิได้ รถมาถวายให้ปู่อีหลีบ่ท่ามึง
อ๋อสิได้รถมาถวายให้ปู่อีหลีบ่ปู่เพิ่นอยากได้รถอิหยังก่อครับที่เพิ่นว่าแหม
<laughs> รถตู้บ่สีหมอบนั่นเด้ออิหยังเกาะ
อ๋อเพิ่นเพิ่นอยากได้อั่นรถตู้สีหมอก
รถหมอบ อือ
สีหมอกหมอกว่าติ อ๋อนะครับปู่เพิ่นก็อยากได้รถตู้สีหมอกหมอกนะครับเนาะ
<laughs> ครับ
อืมนะครับก็เป็น แนวทางนะครับส่วนส่วนเจ้วันนี่เพิ่นพอสิ มีความฝันเพิ่นเล่าเล่าได้เล่าให้อิหยังให้ฟังบ่น้อครับอยู่นำกันนี่
ตัวเดียวกันครับ สามศูนย์
อ๋อตัวเดียวกันนี่นะว่าติครับ
ครับ ครับ แค่เป็นเลขกลับไปกลับมาซื่อในในห้าสามศูนย์
อืม ของเจวันนี่มักสามศูนย์ว่าติ
ครับ
สามศูนย์เนาะ
แต่เป็นเลขดังอีกอันหนึ่งเดะ
อ๋อเป็นเลขดังอีกว่าติ
ครับ ว่าไอ้เลข อั่น เครื่องบินขนวัคซีน ห้าสามศูนย์
อืม อ๋อห้าสามศูนย์
อืมไปตรงกับ
ครับ
ตรงกับเครื่องบินอีก
เลขเครื่องบินอีกอ้าวนะครับเนาะ
ครับ ที่ขนวัคซีนมาฉีดนี่ครับ
แสดงว่า
<laughs>
อาจจะเป็นเลขบนเนาะตัวสามศูนย์นี่เนาะ
แม่นครับ บ่แน่เดะ
บ่แน่อาจจะเป็นเลขบนได้เพราะว่า เครื่องบินเนาะเครื่องบินมันก็อยู่เทิงฟ้าพุ่นเนาะ
แม่นครับ มีท้องฟ้า ก็เลขสวย
อืม มันเป็นเลขสวยนะครับ
ครับ นี่ล่ะบางคนก็โทรมาบ่เซาจักเที่ยมาถามเลข ก็
อ๋อครับ
นั่งเบิ่ง YouTube เอาเด้อครับเด้อ <laughs> โค้งสุดท้ายพู้นแหล้ว
<laughs> ช่วงสุดท้ายก็ฝากเบิ่งเบิ่งเอานะครับเบิ่งใน
ครับ
YouTube เอานะครับ
ทันก่อนเที่ยงอยู่ดอก <laughs>
ท่านก่อนเที่ยงอยู่นะครับนี่นี่ก็กำลังโหลดคลิปนะครับตอนนี้ก็กำลังโหลดคลิป
ครับผมท่าจักหน่อย
เอาไว้ ฝาก เอฟ ซี ถ่ากันก่อนจักหน่อยอดใจรอนะ <laughs> อดใจ
<laughs>
ทันอยู่หรอกทันซื้ออยู่หรอกนะ
รอพร้อมนะครับ
ครับผม
อืม ท่านจังไดก็ได้ก่อนเที่ยงนะครับ
ครับ
แอดมินกับฟ้าวคือกันนะครับก็อยากได้คือกัน
<chuckles> ครับ
เอาได้ได้พร้อมๆกันนะครับ
ครับ
อืมนี่นะครับก็เป็นแนวทางของเสี่ยเอกนะครับตัวนี้เนาะ
ครับผม
จะมี สามห้าศูนย์นะครับ
ครับ
เก้าสามนะครับ
ครับ
แปดสี่นะครับแล้วก็สามศูนย์นะครับ
อืม ครับผม
แล้วก็สามศูนย์เนาะ
ครับ ตัวเลขของโค้งสุดท้ายมื้อนี้
ตัวเลขของของสุดท้ายในเมื่อนี้
อืมอันนี้นะเลขโค้งสุดท้ายของเสี่ยเอกนะคะสามห้าศูนย์เก้าสามแปดสี่สามศูนย์นะคะ ดูแล้วก็รีบหยิบลอตเตอรี่กันนะคะ
ครับ
เดี๋ยวจะไม่ทันนะคะตอนนี้ก็กำลังลงคลิปให้ชมกันอยู่นะคะ เอฟ ซี ค่ะ
อ๋ออันมอเตอร์ไซค์คันนี้ว่าติครับเพิ่นเอิ้นเสียหมอบบ่
อืม
ตะกะแตน
ปูปูเพิ่นไป
ตั๊กแตน
ตะกะแตน
อ๋อเพิ่นเอิ้นตั๊กแตน
ครับ ยามหอมชะละมาหมอบ
ปู
<laughs>
อ๋อปูเพิ่นไปเรียกเอาเอาเอาเลยบ่ครับเฮ้ยจังใด
เสียหมอกงวดนี้อะ
นี่แหละมัน ไปเอา เอามาเลย
อ๋อ
จัดชุดมาเลย
อ๋อปู่เพิ่นไปเรียกเอาเลยว่าติเอาคันนี้แหละว่าติ
<chuckles> ครับ ครับ แม่เลาบ่ได้อยากได้รุ่นนี้เดะ แม่สิไปเอาอีกคันหนึ่ง <chuckles>
อ๋อแม่เราบ่อยากได้แต่ว่าปู่เพิ่นอยากเอาเพิ่นอยากได้ตั๊กแตนบ่
ครับ ใหญ่ก็ใหญ่ขี่ยากซั้นแม่ว่า <laughs>
อ๋อเนาะ แต่ว่าปู่เพิ่นอยากได้เนาะขัดปู่บ่ได้เนาะ
ครับ ครับ
โอ้เนาะปู่ปู่เพิ่นสิมักไงโกโก้เด้อเนาะ
งามแล้วเดะ แม่น
<laughs> อ๋อแต่
ขี่ผู้เดียวของปู่นั่น <chuckles>
อ๋อขี่ผู้เดียวของปู่เลยเนาะโอ้
ครับ <chuckles> บ่มีผู้ใดบายนำ
อืม โอ้นะครับแต่ก็ขอบคุณนะครับแนวทางของเสี่ยเอกนะครับที่ให้ใน
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มื้อนี้นะครับครับผมขอบคุณครับ
ครับผม นี่ได้เป็นแรงรับโทรศัพท์ต่อ
ครับครับ นี่นะครับก็เป็น ตั๊กแตนนะครับ ที่ปูเพิ่น ไปเรียกเอาเลยนะครับเนาะ ปูเพิ่นก็ไปเรียกเอานะครับตั๊กแตนนะครับ โอ้มากหลายนะครับ บ่ให้ผู้ใดขี่นำเลยนะครับตั๊กแตนนะครับ
นี่คือรถปู่ไปเรียกเอานะคะเลข
เอา อยู่ข้างๆนี่ก็มีเลขสามห้าศูนย์ตัวนี้นี่ครับ
เลขข้างก็เป็นสามห้าศูนย์นะคะ
โอ้นะครับ
ยังตั้งกลาง
โอ้เบื้องไล่ข้างนี่ก็มีเลขสามห้าศูนย์ โอ้นะครับ นี่เบื้องเบื้องน้ำกันนะครับ เด้อ เอฟ ซี เด้อ นี่นะครับ โอ้บ่ได้ย่างมาเบิ่งจักเทีย นี่นะครับ เลขสามห้าศูนย์เมืองเครื่องได้นะครับ อยู่ตะกะแตนปูเพิ่นนะครับ โอ้ตัวแดงจึ้งครึ่งเลยเพิ่นว่า
อันนี้คือเลขตรงเฟืองนะคะ อันนี้คือเลขเฟืองท้ายนะคะ
โอ้นี่นะครับ
ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์สองศูนย์สี่แปดสองนะคะ
ครับก็ โอ้งามงามครับงามงามครับ
เลขตรงเฟืองท้าย
โอ้ปูเพิ่นนี่สิมักสีแดงนะครับเนาะ
นี่เลขตรงเฟืองท้ายนะคะ
นี่นะครับ นี่นะครับก็เป็นแนวทางนะครับ นำมาฝาก เอฟ ซี นะครับเนาะ
บ่ได้มาหลวง
มื้อนี้ผมบ่กวนปู่หรอกครับกวนปู่ยากปู่ไปกองสลาก ครับมื้อรุ่นนะครับเด้อ มื้อนี้บ่ไปกวนปู่หรอกครับเพิ่นมีธุระเพิ่น
นี่นะครับ
อันนี้เลขตาไฟนะคะ
บ่รับแทนเลยเฮานี่บ่กวนปู่บ่ได้หรอก
นี่เลขตรงตาไฟนะ
อ๋อ
หนึ่งสอง
เลขเปี้ยงนะครับ
นี่เขาลำออมรถบ่
หนึ่งสองหกสองสองศูนย์หนึ่งสองหกสองสอง
เบิ่งเอาเด้อครับเด้อเอฟซี ครับเบิ่งเอาเบิ่งเอาดูเอาชมเอานะครับ เพื่อจะได้มีโชคมีลาภนำปูเพิ่นนะครับ ในโค้งสุดท้ายนี้นะครับ
เจ็ดเก้า
โอ้งามงามครับ โอ้เนาะปูเพิ่นได้ตะกะแตนงามนะครับ
นิ่มดีเป็นยังแล้วคันนี้
อืมโอ้เนาะคันบักใหญ่บักงามเลย
ฮะ
มันไม่สิขี่คันนี้บ่ไปนี่
ไปฝากขอฝากไปส่งคลิป
ปูแล้วได้ขี่ตั๊กแตนนี่แหละครับ ไปกองสลากนะครับ
เอฟซีสิไม่มีเวลาซื้อ
นี่นะครับปูแล้วได้ขี่ตั๊กแตนไปกองสลาก
เพิ่นมามาหาหิ่งมาเฝ้าไปส่งคลิปให้
จะขี่ตั๊กแตนไปกองฉลากกันนะ
ไป
ไปออกเลขหกสามเก้า
นี่นะครับ นี่นะครับปูสิขี่ตั๊กแตนไปกองสลากนะครับ
เก้าสามหก
เออเก้าสามหก
นี่นะครับไปเป็นตัวเลข
ที่ดีลูกน้องมา
ว่าแม่นเด้ล่ะหกสามเก้า
สามห้าศูนย์
วันนี้หยุดวันพระด้วยเหรอ
เก้าสามนะครับ
วันพระด้วยหวยออกด้วย
แปดสี่นะครับสามศูนย์นะครับ
วันอาทิตย์ด้วยเข้ามาสามตำแหน่งเลย
นี่นะครับ นี่ก็เป็นตัวเลขนะครับที่เสี่ยเอกเพื่อนให้
เฮ้ยบอกก็ได้ว่าไม่ต้องกลัวนะไม่มีรูสักรูหรอกเดี๋ยวทำให้
แนวทางนะครับในโค้งสุดท้ายนี่นะครับ
มันยังไม่เสร็จถอดไว้
อืม
เดี๋ยวที่ไปเลี้ยวจะแทงกันตอนนี้แหละ
แล้วตรงนั้นนะตรงนั้นมันจะเคลื่อนอยู่ใช่ไหมอืม
เคลื่อนเคลื่อน
นะครับแต่
ไม่ต้องตกใจ
ขอขอบคุณ เอฟ ซีทุกท่านนะครับที่ให้การ
ท่านตกใจเรื่องมันทำยังไม่เสร็จ
โอ
ติดตาม
้
และรับชมนะครับทางช่องนะครับฝนพารวยนะครับ
ย ที่ไปที่ไปเลี้ยว หกสิบเมตรอ่ะ
ขอให้ร่ำร่ำรวยๆกันทุกผู้ทุกคนนะครับ
ถ้าจะแทงกันอ่ะติไม่รู้เรื่องอ่ะ
อืม
บอกยังไม่ทำเสร็จยังไม่ติ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
อืม
เขาถอดไว้
โอ้แปะวางเฉย
เขาถอดไว้วางไว้ยิงได้หัว
อืม
เดี๋ยวก็จะแต่งออก
บ่พูดครับ
ไม่ใช่คนไปอยู่ดี
ก็ไม่รู้ก็จะ
ขอบคุณเอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องดาพารวยนะคะ
รู้แล้ว คราวนี้ทำแบบนี้อายแต่หาเสียชื่อช่างราคาล้านกว่าหมด
ขอบคุณมาก ๆค่ะสวัสดีค่ะ
ตาย